นะเพื่อนๆเนี่ยเรามาถึง เราก็มาดูวิว ชมบรรยากาศนะ เป็นพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับนะหรือว่าประเทศกัมพูชาเลยครับดูสินค้าสวยๆครับนะพกกับสาก สวยงามเลยเพื่อนๆสวยงามมาก งามจริงๆ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับวันนี้ผม พรานบ้านๆครับนะเราก็โอกาสดีครับวันนี้เราจะ ไปเที่ยวหรือว่าไปดูนะครับนะเดี๋ยวเราไปดู ช่องอานม้าวันนี้ครับก็เป็นเขตรอยต่อระหว่างนะ อำเภอน้ำยืน กับนะประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นแหละครับนะประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศกัมพูชานั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็น ช่องการทำมาค้าขายนั่นแหละครับนะก็จะมีของขายมากมายเยอะแยะครับจะมีเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ของใช้ต่างๆนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นของกินนะของกินของใช้หรือว่าเสื้อผ้าก็เยอะแยะครับนะก็จะเป็นเขตพรมแดนนะรอยต่อระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทยเรานั่นแหละครับนะแต่ว่าเขตรอยต่อ ช่องอานม้านี้จะอยู่ตรงที่เขตอำเภอน้ำยืนครับผมนะตอนนี้จะอยู่ตรงที่เขตอำเภอน้ำยืนของเรา ก็อยู่ไม่ไกลครับจากบ้านพรานบ้านๆไปก็ประมาณ 15-16 กิโลนี่แหละครับประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะพาไปดูกันครับผมไปสวัสดีครับไปต่อเลยครับ นะครับผมนะเพื่อนๆ เราก็มาถึงนะ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยจันแดงแล้วครับนะ ก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า จะมีเอาดีครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะเจ้าที่เราอำนวยความสะดวกครับบางดอนบางดอน
แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่ากี่คนอยู่ที่นอนหรอวะ
เราก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยนะครับดูแลความสะดวกให้พี่น้องเราที่จะขึ้นไปเที่ยวช่องอานม้านั่นแหละครับนะ เนี่ยเพื่อนๆมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ มาได้ครับมาได้ตลอด มาเขาจะเปิด วันอังคารกับวันพฤหัสครับเนี่ยเพื่อนๆเราก็มา ถึงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ข้ามนะข้ามพรมแดนนะครับนะเรามาดู พื้นที่เอารถมาจอดก่อนครับนะเขาก็มีที่จอดรถให้หน่อยครับนะ เต็มเลยครับเนี่ยเรารถมาจอดไว้ นะ จอดรถไว้เดี๋ยวค่อยไปดูครับ นะเขาจะมี ตลาด อันนี้จะเป็น ส่วนอันนี้จะเป็นตลาดฝั่ง ไปอันนี้จะเป็นตลาดฝั่งไทยครับนะก็มี ของขายเหมือนเดิมเลยนะครับมีปิ้งไก่มีส้มตำ นะ มี ทุกอย่างนะครับขนม นะ เดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะพาเดินไปดูหมดแล้วครับวันนี้นะเรามีโอกาสได้มาแล้วนะ มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับนะตลาดอันนี้ก็จะเป็นตลาดฝั่งไทยครับ นะเขาก็มีของกินมากมายนั่นแหละครับ มีส้มตำปิ้งไก่อะไรเยอะแยะนะของใช้ไม่ว่าจะเป็น ถ้วยชามนะ ทุกอย่างครับเสื้อผ้านะมะพร้าว เขามาขายหมดแล้วครับ มะพร้าวหอม <laughs> โอ้เต็มรถเลยครับนี่ก็เป็น สินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับนะ เพื่อประเทศพื้นบ้านเราประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมารับนะ รับขึ้นไป นี่เฉยๆเลยครับมะพร้าว อันนี้สินค้าเกษตรครับ จากเขมร มะม่วงมะม่วง <laughs> โอ้เพื่อนๆคนมาเต็มเลยครับวันนี้นะเขาจะเปิดทุกวัน พฤหัสแล้วก็วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสครับนะ เนี่ย เป็นเขตรอยต่อนะเป็นด่าน ข้ามพรมแดนระหว่างนะ ประเทศไทยกับกัมพูชาครับแต่ว่าอันนี้ตั้งอยู่ นะที่อยู่อำเภอน้ำยืนครับนะ เป็นเขตของบ้านโซงนั่นแหละครับนะเป็นเขตรอยต่อเขาเรียกช่องอานม้าครับอันนี้นะ เป็นช่องอานม้าโอ้ คนมาเยอะครับวันนี้นะ มาเยอะเลยครับเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับนะเวลาเราไป เราก็ นะเขาจะมีจุดแลกบัตรนั่นแหละครับนะ ก่อนที่เราจะข้าม พรมแดน ไทยกัมพูชานั่นแหละครับเดี๋ยวเราก็ จะเดินไปแลกบัตรก่อนนะแลกบัตรก่อนเดินทางนั่นแหละครับ นี่คนมาเต็มเลยครับวันนี้นะแต่วันนี้ ลูกสาวผมไม่ได้มาด้วยครับน้องปันปันกับน้องฟอสไม่ได้มาด้วย นะเขา ไปโรงเรียนครับวันนี้โรงเรียนเปิดพอดีนะน้องๆเลยไม่ได้มาด้วยนะผ่านบ้านก็เลยมากับ พ่อตานั่นแหละครับ วันนี้ กับเพื่อนบ้านเรา
ดับบาทดับบาทติงแกรมติงแกรม
ติมกระเดมขายยังครับไอติม
ขายไอติม
อ๋อนี่ไอติม
ขายไอติมได้แกรมได้สองอย่าง
<laughs> อันนี้เป็นกระเดมครับขายไอติม เนี่ยก็จะเป็นรถขนสินค้าจากฝั่งไทยครับก็จะมีน้ำดื่มพวก น้ำแล้วก็ นมนั่นแหละครับนะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเห็นไหมนี่เพื่อน ใช้รถเข็นครับ เขามาซื้อ ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนแล้วนะครับแลกเปลี่ยนสินค้า ก็มารับซื้อจากประเทศไทย ไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรครับข้ามมาฝั่งเขมรนะ ก็เน้นเพื่อนๆนะครับเขาจะมา นี่รถขนของครับ เราเอารถมาจอดเสร็จเราก็เดินมาครับเดินไม่ไกลหรอกครับประมาณนะ80 เมตรนี่แหละครับนะเนี่ย เรามาพื้นที่ อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกครับสินค้า นี่ เรามาถึงพื้นที่ นี่ครับ มาแล้วเพื่อนๆคนเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ก็เราก็ ผ่านมาแล้วครับก็ให้ไปลงชื่อนะ ลงชื่อว่าเราได้ มาเที่ยวหรือว่า ข้ามพรมแดน จากประเทศไทยเรามาแล้วนะเพื่อจะมาพื้นที่ ฝั่งของประเทศกัมพูชานั่นแหละครับ โอ้ พื้นที่ก็ สวยอยู่ครับนะ เขามีที่จอดรถอะไรให้เรียบร้อย เราก็ที่จอดรถเสร็จเราก็เดินมานั่นแหละครับนะ เดินมาเพื่อไปดู สินค้าไปเลือกซื้อสินค้าหรือว่าของใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคกันเลยครับนะ มีเยอะเลย โอ้พื้นที่สวยๆครับ ดูสินค้าสวยๆครับนะพกกับสาก สวยงามเลยเพื่อนๆ สวยงามมาก งามจริงๆ แค่ยุพิ นะ เราก็เดินไปเรื่อยแหละครับของขายตลาดเยอะแยะครับ เห็ด บดเห็ดบด เต็มเลยมีแต่เห็ดบด
មកខ្ញុំខំទិញមកណា គាត់ឡាប់អស់ជិត10គីឡូហើយម៉ែ
อืม មកយកធំពេកកូន
ហឹម យក
ดูเพื่อนๆปลาไหล
អានេះធំ ពេកអី
เต็มถังเลยครับ
ពេក
អានេះ
អឺត្របីមេធំ
ប៉ុណ្ណឹងដែរ
អឺប៉ុណ្ណឹងហើយប៉ុណ្ណឹងហើយ បីម៉ែធំនោះបានធំនោះក៏បានអត់ចឹងនោះក៏បាន
ប៉ុណ្នេះអី
ดู
โล70 บาท
กระเทียมสดๆหอมสดๆเห็ด หวายหวาย หวายงามๆหยอดใหม่ๆครับ
ร้อยหนึ่งมัน
จ้า
นี่
ไปตั้งไว้พ่อใหญ่เพียว
นะครับเพื่อนๆตลาดเรานะ มีสินค้ามากมายครับนะไม่ว่าจะเป็นของใช้นะเสื้อผงเสื้อผ้าครับของประเทศเพื่อนบ้านเราแหละครับนะ มากมายมาดูได้ครับนะ อันนี้เขาเรียกช่องอานม้าครับ นะเพื่อนๆเนี่ยเรามาถึง เราก็มาดูวิว ชมบรรยากาศนะ เป็นพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับนะหรือว่าประเทศกัมพูชาเลยครับ นะนี่ เขาก็สร้างเป็นถนนครับวิ่งขึ้นมาเพื่อจะขน พวกสินค้านะเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรครับมา ขายอยู่ฝั่งประเทศไทยนะวิวสวยๆเลยครับเนาะ สวยจริงครับ นี่ผ่านบ้านๆก็เพิ่งมาถึงครับนะมาถึงเราก็มาดูเลยมาชมกันเลยครับ นะวิวสวยๆเราก็มีของกินของใช้นะเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรครับนะของใช้มากมายมาเที่ยวได้ครับ นะเพื่อนๆสวยงามครับดู ภูเขาสวยๆครับนะพื้นที่แต่ว่าพื้นที่ของเขาจะเป็นที่ราบครับเป็นที่ราบต่ำ เป็นที่ราบต่ำไม่เหมือนของบ้านเราครับของบ้านเราจะพื้นที่จะสูงกว่าของพื้นที่ของประเทศกัมพูชาครับนะ พานบ้านๆก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนั่นแหละครับเพื่อนๆนะประเทศเพื่อนบ้าน นี่ วิวสวยๆครับ เนี่ยครับ บรรยากาศสวยๆครับวิวสวยๆอันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก ของเขาครับนะเป็นบ้านพักของนายทหารเขานะ ของฝั่งกัมพูชาได้นะครับ พื้นที่เราแต่ว่าเราลงข้ามไปไม่ได้ครับเราต้องทำพาสปอร์ตแล้วก็เดินทาง ลงไปเที่ยว ฝั่งประเทศเขานู่นครับไกลๆนู่นนะครับนะพามาดูบรรยากาศนะแต่ว่าวันนี้ก็แดดก็แรงนิดนึงครับนะเพราะว่าเรามากันตอนสายแล้วครับ 8-9 โมงแล้วเพื่อนๆนะ นี่สวยๆเลยครับผม นี่สินค้าเกษตรของเรา มะพร้าวครับมะพร้าวลูกใหญ่ๆนะ ส่วนมากฝั่งนี้เขาจะไปซื้อ ของเรามาครับนะนี่
ไปเลย
เด็กๆก็มาเที่ยวมากับพ่อเห็นไหมเฮ้ นี่มะพร้าวมะพร้าวครับ นี่เพื่อนๆนี่เรามาดู ขี้กระบองนะ ขี้ยางไม้นะเขาเอามาทำ เป็นที่ก่อไฟครับอันนี้นะเวลาเข้าปรุงเข้าปากเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับนะ ขี้กระบองเขาไว้ขายครับ นะยางต้นไม้นั่นแหละเพื่อนๆนะครับเนี่ยคนมาเที่ยวเต็มเลยครับนะ ต่างชาติก็มาครับของฝรั่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นรถขนสินค้าครับซื้อจากประเทศไทย ก็กลับลงมา โอ้เต็มเลยครับอันนี้คนเยอะจริงๆนะเขาเพิ่งเปิดวันแรกคนเยอะ <laughs>
มาแต่ข้าวไป
โอ้นะ
เนี่ย
แกได้เป็นชุดผ้าไปแล้วบัดนี้
โอ้ครับ <laughs> มีคนแบกมะม่วงด้วย <laughs> เราได้มะม่วง วันนี้มะม่วงก็กิโลไม่แพงครับนะ ซื้อได้ครับนี่มะม่วงเรา เต็มเลยครับคนเยอะคนเยอะวันนี้ เที่ยวสนุกสนานครับ โอ้ดันขนาดเนาะเอาขึ้นเนินครับ
เดี๋ยวก็จนเปียกเนาะเนี่ยมันนี่ไหน
ดูครับเพื่อนๆวันนี้โอ้คนเยอะครับนะผ่านบ้านๆก็พาดูพาชมบรรยากาศตั้งแต่ข้างในถึงข้างนอกครับอันนี้ นะนี่เป็นสินค้าจากประเทศไทยของเราครับก็เพื่อนบ้านเรามา ซื้อไปเพื่อไปใช้อุปโภคบริโภคกันเลยครับนะก็จะมีน้ำดื่ม มะพร้าวและก็ ไก่นะ มีขนมแล้วก็นมนั่นแหละครับนะพวกไวตามิว เยอะแยะครับนะสินค้าของไทย ก็ขายดิบขายดีครับ นี่ เพื่อนเรา โอ้เต็มเลยครับนี่ เยอะจริงๆวันนี้
โอเคเป็นจับโอ่งเกิดโอ้
บรรยากาศนะเขาเพิ่งเปิดวันแรกครับเพราะว่าหยุดเทศกาลปีใหม่ไป นะก็เพิ่งเปิด วันนี้วันอังคารพอดีนะครับผ่านบ้านๆก็ได้มานี่เห็นไหม มาดูเพื่อนๆวันนี้ รถเยอะจริงๆครับนะ บรรยากาศคนมาเที่ยวครับวันนี้ นะก็ถือว่า มาซื้อของซื้ออะไรนั่นแหละครับนะรถจอดสถานที่จอดก็มีเยอะแยะครับนะข้างในก็มีที่จอดให้ครับ นะเพื่อนๆมาเที่ยวได้ครับผม นะใครจะมา สนจิตสนใจก็มาได้เลยครับ ครับเพื่อนๆนะเราก็พาเดินพาเที่ยวพาชมนะสินค้าต่างๆนั่นแหละครับนะก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมผ่านบ้านๆครับนะเดี๋ยวเราก็จะขอตัวกลับก่อนครับนะ ก็ขอขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่ รับดูรับชมนะ ก็ใครว่างๆนั่นแหละครับนะมาเที่ยวได้ครับแต่เขาจะเปิดวันอังคารและก็วันพฤหัสนั่นแหละครับนะมาเที่ยวได้ครับคนเยอะครับของขายของกินของใช้เยอะแยะมากมายครับ นะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้ครับผมนะขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ